ไทสัน ดูอะไรลูก ฮะ คิดถึงใคร หนูคิดถึงใคร แล้วพี่น้องธรรมชาติธรรมชาติเขาอยู่กับเรา เขาก็มีชีวิต มีชีวิต อยาก ทำไมขี้เกียจทำแบบนั้นขี้เกียจ ฮะขี้เกียจเหรอลูก ข่อยเป็นคนที่บ่ฮักหมาข่อยบ่แม่นบ่ฮักหมาค่ะเหมือนกับว่าบ่มีความผูกพัน บ่ได้ซังหมาบ่ได้ซังสัตว์บ่ได้เกลียดชังบ่ได้ บ่ได้คลุกคลีน่ะคือคือบ่ได้คลุกคลีกับหมาข่อยมีหมาตัวนึงคือหมาอีแดงตั้งแต่ข่อยเป็นเด็กน้อย ข่อยก็ฮักฮักมัน ฮักคือเป็นเด็กน้อยฮักหมาแล้วก็ข่อยก็มาเลี้ยงหมาอีกตัวนึง ชื่อ บักเพชร หมาพันธุ์น่ะพี่น้องมันไปลักกินมันมันเป็นหมาตะกะมันไปลักกินนั่น ไปลักกิน อ่า ครัวครัวเพิ่นนำบ้านนอกเขาครัวบ่ได้แอ้มบ่ได้หยังซั้นมันก็ไปหาบืนกินบืนกินนั่นของเพิ่นแล้วมันไปกินก้างปลาน่ะก้างปลาติดคอแล้วมันตาย ข่อยไห้ ว่าซั่น ข่อยสิไปซุมแพเนี่ยมันแล่นนำข่อยแล่นนำข่อยข่อยจนบ่อยากไปซุมแพข่อยไปซุมแพยามใดข่อยสิมีปัญหา พอมันแล่นนำเนี่ยมาอันอีกหมู่บ้านนึงก็สิกัดมันเสียข่อยแล้วเป็นทุกข์ พอมันตายไปข่อยไห้ว่าซั่นข่อยก็เลยว่าข่อยสิบ่เลี้ยงหมาเลี้ยงสัตว์อีหยังอีกต่อไปข่อยเป็นทุกข์หลายข่อยมาพ้อบักไทสันนี่อีก ข่อยฮักมันคือลูกโอ้นี่แหละพี่น้องอีหยังก็ตาม อะไรที่เราไม่คลุกคลีอะไรที่เราไม่เคยทำไม่เคยจับไม่เคยต้องเราอย่าไปคิดว่าเราไม่ชอบเราเกลียด แม้กระทั่งเวลาเราพูดคุยกันเราจะไปมองคนที่ภายนอกว่าเขาเป็นคนดีคนไม่ดีเราต้องคุยต้องพูดต้องศึกษากับเขาก่อนอย่ามองกันที่ใบหน้าค่าตาอีหยัง เนาะ ไทสัน กินข้าวไหมลูกเนี่ยข่อยก็สิเบิ่งเด้โอ้ยเกิดมาสงสารเขาก็สิเหงาว่าเวคือจังเฮาเวลาอันนั้นนี่ อุ้มมื้อเสียโอ้ข่อยอุ้มหนูนะเสียข่อยก็สิอุ้มเรานำอืมข่อยก็สิอุ้มนำกันมันคือลูกจังซี่นะ ฟังสาธิตพร้อมมื้อนี้ ฟังฟังอันอันคุณลุงสาธิต นำ ไปแล้วจ้า